ที่เมื่อเช้ามาไหว้ศาลเจ้าปู่ตานะครับ ก็มาเจอศาลเจ้าที่ก็ผุพัง ก็เลยมาทำการเปลี่ยนพื้น เปลี่ยนฝาผนังบ้านให้ใหม่นะครับผม ก็อัญเชิญคุณตาคุณยาย แล้วก็ไอ้กุมารทอง อย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
ห่างๆ บ่เป็นหยัง
ห่างๆ ไม่เป็นไร เพราะตัวนั้นมันทับ
หายเลยบ่
หาย
โอ้โห เป๊ะเลย ยางพอดีเลย สูง ยาง นั่ง
เราก็จะเปลี่ยนฝาผนังบ้านให้ใหม่เป็นแบบ
มินิ
ไอ้สังกะสีหนานะครับผม กันฝนกันอะไรได้ ยิงเลย เจาะก่อนไหม เอาไม้รองด้วยนะ
ยิงได้แล้ว เข้าง่ายปานนี่ยังไง
ยิงดอกเดียวก็พอ
อันละดอกเนาะ
เออ ฝั่งละดอก เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าของเก่าผุพังหมดแล้วนะครับผม เราก็ทำอะไรที่ไม่ดี เราก็ทำ
บ่ได้แล้ว
เพื่อมันจะได้ดีขึ้น สวยงามขึ้นนะครับ ความคงทนถาวร เพราะเป็นแหล่งสักการะบูชาของพวกเราชาวบ้านทึเจริญ และประชาชนใกล้เคียงที่ขี่รถผ่าน เขาก็เห็น เขาก็เคยมาขอพรขออะไรก็สมดังใจปรารถนานะครับ มันก็จะทำให้ดีต่อใจเรามากขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวแต่ตอนนี้จะทำพระที่นั่งก่อนนะครับ ทำที่นั่ง
เอ้า อันใดนี่ โอ้ ตัวนี้
ทำพระที่นั่งให้ก่อนนะครับ ทำแท่นนะ เขาเรียกแท่นนะ แท่นพระที่นั่งนะครับ ของคุณตาคุณยาย แล้วก็กุมารทองนะครับ ทำให้สวยงาม ทำเพื่อชุมชนครับ อะไรที่ทำได้เราก็ทำนะครับผม ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรมากมายนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ เมื่อเช้ามาบูชาก็ได้ 475 ครับผม 475 คือตัวเลขธูปนะครับ ตัวเลขธูปไม่ได้บอกหวยนะครับ เป็นตัวเลขธูปครับ 475 ครับ
จะสีอะไรวะนี่ มันสูงกว่าหน่อยหนึ่งเลย
ฮะ เอาหุบเข้าในก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ตัวสูงส่ำนี้พอดีเลย ครับ กันตกเนาะ
นั่นแหละ เออ
งามอยู่ดอก
เอาทางเรียบขึ้นนะ
แม่น บ่ มันวัดบ่ได้วัด
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ทำคลิปทำอะไรก็ขอให้ปังๆ นะครับ ขอบคุณครับผม